น่าสไตล์นี้
ไปคุยกับป่าไม้เอาเบียร์ลงสิเพราะป่าไม้เป็นยี
อ๋อ
มาแล้วนะ
เออ
อืม
ไหน
เออ
อ้าวนี่ติด
อัลลอฮ์ฮัสบัน
อ่า
ติดเบียร์อยู่นี่น่
โอเค
อัลลอฮ์ฮัสบัน
น่าอยาก
อัลลอฮ์ฮัสบัน
เชื่อพระเจ้าเป็นใหญ่
อัลลอฮ์ฮัสบัน
เฮ้ยทำไมมึงนานแล้วกูเก๊กเมื่อยแล้ว
มึงกดสักทีดิวะเดี๋ยวเคลี้ยงด้วยสัตว์
กดได้ยังเนี่ย
อัดวีโอ
เคลี้ยงด้วยดิ
อ๋อเล่นวิดีโอมันเล่นใหญ่เลยเนี่ยมันเล่นมันเล่นของใหญ่
โอ้ ป๋าเลิก
ไม่
มึงเล่น
เล่น
ไม่ไม่หรอก
วิดีโอเลย
ของหนักเลย
จบข่าวหมด
ไอ้เลว
หมดบทนี้จบข่าวดีกว่า
มึงจะเลวเกินมาแล้ว
โอ้มันเล่นวิดีโอมันเล่นยาวข้อความหมดเลย
ไอ้บ้า อ่าเนี่ย
เล่นหมดไม่ได้
มึงจะเดี๋ยวเขาจะฆ่ามึงตายเนี่ย
เอามาพัดปั๊บ
เหมือนกับไอ้นั่นน่ะที่เหยียดหยามอิสลามอ่ะมึงจะตายฟรีนะเออ
อย่างเช่นสหรัฐสร้างหนัง
เออ
เพื่อดูถูกคนเผยแพร่ศาสนาเนี่ย
เห็นไหม เออเนี่ยโอ้โหประท้วงกัน
เออ
ผมไม่เห็นด้วยอย่าง
ระเนระนาดเลยเนี่ย
เค บี ก็ไม่เห็นด้วยผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ผมไม่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่อิสลามผมยังไม่เห็นเลย
อย่างเช่นพุทธเนี่ย พระพุทธเจ้ามันมีอะไรว่ามันเป็นลูกอย่างนี้
อืม
โกรธไหม
โกรธดิ
โกรธอย่างหน้าบีผมเป็นผู้เผยแพร่ศาสนามันมาว่าอย่างงู้อย่างนี้เป็นผู้
ไม่ต้องหรอก
อ๋อหนังที่
บ้า
ทำไม
หนังที่ประท้วงกันตอนนี้
โลกี
หนังเออใช่
ใช่ไหม
บอก
ใช่
นะ
ไอ้ก๊อฟบอก
ทั่วโลกนะเขาทำ
สมเด็จ
ทั่วโลก
กันนะ
ปลอมพระปลอมมันก็โกรธแล้วที่มีปลอมทั้งหมดเลยที่มันมี
เลยอ่ะ ไทยยังโดนเลยอ่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเลวนะ
โดนชอบเลย
สหรัฐเนี่ย
ทำเป็นเซียน
มันตัดเลยดิ
มีพระปลอมทั้งนั้นแหละไอ้ห่าไอ้ควาย
เล่นผู้กำกับว่าอย่าอย่าออกฉายนะทั่วโลกเขาประท้วงอะไรก็พูดไปสิเราเป็นผู้นำ
ทำเป็น
โอ้โหนี่มันจับภาพหมดเลยเนี่ย
ทำเป็นเซียนโอ้พระปลอมมันนั่นแหละของมันน่ะหัวดอ
โอ้โห งานเข้าเลย
เนี่ยเซียนเซียนหกห้าเซียนหกห้า
มันมีเสียง
อ๋อเหรอเออปล่อยมันแหละ มันประจานตัวมันเองแหละ
มันประจานเรา
อ๋อผมด่ามันอยู่ไม่เป็นไรเสียงถ้ามันตัดเสียงได้ก็ตัดไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันถ่ายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวให้
เออ